Hi everyone, my name is Piyapat Wanlanon, or you can call me อาจารย์เคลียร์ For my academic background, I graduated with a bachelor degree in brand communication from Bangkok University. For my master degree, I graduated from the University of Westminster, London in Marketing Communications. สวัสดีครับ อาจารย์ปิยพัฒน์ วัลลานนท์ครับ หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์เคลียร์ครับ จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาขานิเทศศาสตร์ เอกการสื่อสารตราครับ แล้วก็จบปริญญาโทจาก The University of Westminster London ครับ สาขาการสื่อสารทางการตลาดครับ ตอนนี้อาจารย์เคลียร์ก็ดูแลรับผิดชอบ Major บี พี เอ็ม เค Bilingual in Marketing ครับ เด็กๆ เนี่ยจะได้เรียนรู้ในเรื่องของ the overall marketing principle นะครับ ก็คือหลักการแนวคิดกระบวนการวิธีการต่างๆ ทางการตลาดนะครับ ที่เด็กๆจำเป็นจะต้องรู้เพื่อเอาไปใช้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์การตลาดนะครับ กลยุทธ์ให้กับสินค้านะครับ การหาข้อมูลทางการตลาด หรือแม้กระทั่งความคิดสร้างสรรค์ในเชิงกระบวนการกลยุทธ์ต่างๆนะครับ ครับหลักๆแล้วในวิชานี้ครับเด็กๆเนี่ยก็จะได้จำลองสถานการณ์ เหมือนได้ไปอยู่ในบริษัทจริง ๆ หรือได้จำลองเป็นเจ้าของกิจการ ก็คือเราจะให้เด็กเนี่ยคิดสินค้าขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับแล้วลองใช้หลักการแนวคิดทางการตลาดและกลยุทธ์ต่างๆนะครับเพื่อมาประยุกต์ใช้ให้เสมือนจริงมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยก็จะได้วิเคราะห์หาข้อมูลทางการตลาดเรียนรู้เทรนด์เรียนรู้พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปในยุคดิจิทัลนี้นะครับ พอเด็กจบจาก major นี้ไปนะครับ เด็กๆก็จะมี analytic skill แล้วก็ logical skill นะครับ ก็คือการคิดวิเคราะห์การมีเหตุและผลนะครับ และหลังจากนั้นเด็กๆเนี่ยก็ยังได้ presentation skill ด้วยเนาะเป็นหลักที่สำคัญในยุคปัจจุบันเลย เพราะว่าเด็กๆก็จะได้รู้ในเรื่องของการนำเสนองานนะครับ present งานหรือขายสินค้าเนี่ยโดยมีหลักการและเหตุผลตามคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆ ที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญเด็กๆจะมี creative thinking ครับ พร้อมที่จะไป develop marketing plan ต่อไปในอนาคตได้ครับ สำหรับคลาสต่อไปที่จะไปสอนนะครับ ก็จะเป็นคลาสในเรื่องของ marketing information ก็คือจะฝึกให้เด็กๆเนี่ยค้นหาข้อมูลทางการตลาด เพื่อเอาข้อมูลทางการตลาดเนี่ยมาคิดวิเคราะห์นะครับที่ได้จากการหาข้อมูลทางการตลาดในอินเทอร์เน็ตก็ดี หรือการหาข้อมูลทางการตลาดกับกลุ่มเป้าหมายของเขาเลยก็ดีนะครับ เอาข้อมูลตรงนี้มาเนี่ยเพื่อเป็นข้อมูลในการ develop marketing plan ต่อไปนะครับ ในคลาสก็จะเป็นการ นำเสนอในเรื่องของ Presentation ของเด็กๆนะครับว่าเขาไปหาข้อมูลทางการตลาดเนี่ยเขามีขอบเขตหรือข้อมูลอะไรบ้างที่น่าสนใจ กระทั่งเด็กๆเนี่ยก็จะได้มีการ discuss หรือทำ Group Interview กัน เป็นการจำลองสถานการณ์จริง เมื่อที่เวลาเด็กๆเนี่ยจะต้องไปออก on-site survey นะครับแล้วก็จะมีการตรวจแบบสอบถามนะครับเพื่อเป็นการ recheck ว่าคำถามที่เด็กๆถามไปเนี่ยมันตรงจุดและตรงประเด็นตามความต้องการหรือเปล่า